เช้าวันหนึ่ง ผู้คนทั้งเมืองตื่นมาพร้อมความผิดปกติ ใครก็ตามที่พยายามโกหก จะมีเลือดสีเข้มไหลออกจากปาก ราวกับร่างกายลงโทษคำลวง โลกจึงเหลือเพียงความจริงเท่านั้น ตอนแรกสังคมดูโปร่งใส พ่อค้าไม่โกง นักการเมืองไม่บิดเบือน ทุกคำพูดตรงไปตรงมา เมืองดูเหมือนจะดีขึ้นอย่างน่าประหลาด แต่ในบ้านหนึ่ง สามีพูดกับภรรยาว่าเขาหมดรักนานแล้ว ลูกบอกว่าเกลียดพ่อแม่ ความจริงที่เก็บงำมานานพุ่งออกมาเหมือนมีดกรีดหัวใจ เพื่อนสนิทสารภาพว่าเคยนินทาและอิจฉากัน เสียงสะอื้นแทนเสียงหัวเราะ เลือดจากคำโกหกในอดีต ราวกับยังติดอยู่ในความทรงจำ ความลับเรื่องชู้ การโกง และความผิดร้ายแรงถูกเปิดโปง ผู้คนเริ่มหวาดกลัวคำถาม เพราะรู้ว่าคำตอบจะโหดร้ายเกินรับไหว ท้องถนนเต็มไปด้วยเสียงทะเลาะ บางคนพยายามโกหกเพื่อปกป้องคนรัก แต่เลือดที่ไหลออกมาทำให้ภาพนั้นสยดสยองยิ่งกว่าเดิม ไม่นาน ผู้คนเลือกจะเงียบ ไม่มีคำทักทาย ไม่มีคำปลอบโยน เมืองทั้งเมืองตกอยู่ในความเงียบงันอันเย็นเยียบ เมื่อไม่มีใครกล้าพูด ความจริงก็ไร้ค่า ผู้คนจึงเริ่มเรียนรู้ว่า ความจริงต้องมาพร้อมความเมตตา มิฉะนั้นมันจะกลายเป็นอาวุธที่ทำลายทุกสิ่ง ข้อคิด ความจริงไม่ใช่สิ่งเลวร้าย แต่การใช้มันโดยไร้เมตตาอาจน่ากลัวยิ่งกว่าคำโกหก